แล้วเราก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายก็คือเรื่องของการหารทศนิยม การหารทศนิยมที่จริงแล้วเป็นเรื่องเดียวกันกับการทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยม การหารกับการทำให้เป็นเศษส่วนนั้นถือว่าเป็นเรื่องเดียวกัน แต่อยู่ในคนละรูปแบบเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น การหารทศนิยมเนี่ยก็เลยทำได้สองวิธีก็คือตั้งหารยาวเลยแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือทำให้เป็นเศษส่วน แล้วก็ไปใช้วิธีการทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนั่นเอง สุดท้ายก็ต้องหารยาวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ การหารทศนิยมตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ สามจุดแปด หารด้วย สิบเก้า ในตอนแรกนี้เราจะให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มก่อน ในที่นี้ก็คือ สิบเก้า ข้อนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วน เราก็จะทำเป็นเศษส่วนได้แบบนี้นะครับ ก็คือ สามจุดแปด หารด้วย สิบเก้า ตอนนี้ตัวหนึ่งเป็นทศนิยม ตัวหนึ่งเป็นจำนวนเต็ม ทำให้ยุ่งยากในการที่จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือจะนำไปหาร เราสามารถที่จะเลื่อนจุดไปเพื่อให้ตัวด้านบนไม่เป็นเศษส่วน ในลักษณะนี้ถ้าเราเลื่อนด้านบนเราก็ต้องเลื่อนด้านล่างด้วย จริงๆตรงนี้คือจุดศูนย์เราก็ต้องเลื่อนไปหนึ่งครั้ง ก็จะ ได้เศษส่วนใหม่เป็น สามสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ทำไมทำได้ ทำไมเลื่อนไปได้เลยแบบนี้ แนวคิดก็คือการคูณด้วย สิบ นั่นเองนะ ก็คือเนี่ยข้างบนก็คูณด้วย สิบ ข้างล่างก็คูณด้วย สิบ เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะได้ สามสิบแปด ข้างล่างก็จะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้คือที่มาของการเลื่อนจุด แล้วเลื่อนไปแล้วเนี่ยตัวเลขมันใหญ่กว่าเดิม คือขนาดมันเพิ่มขึ้น แล้วค่ามันจะไม่เปลี่ยนไปเหรอ คำอธิบายก็คือว่าถ้าเรารู้จัก หนึ่งส่วนสอง นะครับ นี่คือ ศูนย์จุดห้า เราไม่คำนวณ หนึ่งส่วนสอง เราไปคำนวณ สิบส่วนยี่สิบ อันนี้ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า อยู่ดี เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเศษส่วนจะโตขึ้นการหารจะใหญ่ขึ้น เราก็สามารถทำให้เป็นคำตอบที่เหมือนกันได้ อย่างเช่นตัวอย่างของ หนึ่งส่วนสอง กับ สิบส่วนยี่สิบ หรือเราจะทำเป็นร้อยส่วนสองร้อยเนี่ยยังไงก็จะได้ ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะคำนวณทศนิยม เราจะเปลี่ยนรูปให้มันกลายเป็นจำนวนเต็มให้หมด เพื่อง่ายในการหารและการคำนวณ อันนี้คือคอนเซปต์นะครับ เพราะฉะนั้นการหารทศนิยมเนี่ยก็เลยไปคล้ายๆกับ การคูณนั่นแหละ คือมันไม่มีอยู่จริง เพราะว่าเราต้องการหลีกเลี่ยงการคำนวณที่ยุ่งยากกับทศนิยม เราก็เลย พยายามจะทำให้มันเป็นจำนวนเต็มดีกว่า อยู่บนจำนวนเต็มเราจะคุ้นเคยและง่ายในการจัดการและการคำนวณ โอเค วกมาดูข้อนี้ เมื่อได้ สามสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้ว เราก็ทำเป็นทศนิยมโดยการทำยังไงครับ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนก็จะดีมาก ซึ่งมันก็จะได้ สิบเก้าคูณสองนะครับข้างบน คือสิบเก้าคูณสองข้างล่างคือสิบเก้าคูณสิบ เราแคนเซิล สิบเก้าออกไป ก็เหลือ สองส่วนสิบ สองส่วนสิบนี้ก็เลยได้ ศูนย์จุดสอง ตัวอย่างที่หนึ่งนี้เสร็จแล้วนี่คือตัวอย่างของการหารทศนิยมด้วยวิธีการทำให้เป็นเศษส่วน แล้วข้อนี้ทำด้วยการหารจะได้ไหมหารยาวเลยจะได้ไหม ก็ได้นะครับโอเคเรามาตั้งหารยาวนะถ้าหารยาวมันก็จะเป็น สามจุดแปด หารด้วยสิบเก้า เราจะเริ่มหารแบบนี้เลยได้ไหม ก็ได้เลยนะครับถ้าเราจะหารแบบนี้ก็พยายามทำตัวส่วนให้เป็นจำนวนเต็มตอนนี้สิบเก้าเป็นจำนวนเต็มแล้วหารได้เลยเวลาใส่จุดก็ใส่ให้ตรงกับตัวเศษด้านในนั่นแหละลองใช้วิธีตั้งหารสิบเก้ามากกว่าสาม สิบเก้ามากกว่าสามเพราะฉะนั้นสิบเก้าหารสามไม่ได้เพราะนั้นก็ได้สิบเก้า ศูนย์ได้ศูนย์ครับลบกันได้สามใส่จุดให้ตรงกันจุดให้ตรงกันเสร็จแล้วก็ดึงตัวไหนครับดึงแปดลงมาได้สามสิบแปด สิบเก้าเท่าไหร่ได้สามสิบแปด สิบเก้า สองเป็นสามสิบแปดลบกันก็ได้ศูนย์พอดีเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ ศูนย์จุดสอง นี่ก็คือวิธีตั้งหารไปดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่า สิบเจ็ดจุดสี่ หารด้วย หก มาเทียบกันเลยสองวิธีวิธีที่หนึ่งทำเป็นเศษส่วนก็หนึ่ง เจ็ด สี่ ส่วน หก ก็เลื่อนไปก็คือคูณสิบนะข้างบนเลื่อนไปหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ เลื่อนไปหนึ่งคูณสิบ เอาง่ายๆก็คือคูณสิบนะครับคูณสิบเลยก็ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ส่วนหกสิบ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ก็จะเป็นหารอะไรดีหารสองก่อนคิดไม่ออกเนื่องจากเป็นเลขคู่ก็หารสองก่อนหนึ่งเจ็ดสี่หารสองได้แปดสิบเจ็ดอันนี้หารสองได้สามสิบ แปดสิบเจ็ดส่วนสามสิบดูแล้วหารด้วยสามได้อีกนะครับสาม สองเป็นหก สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดได้ยี่สิบเก้าส่วนสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยได้ สองจุดเก้า อ่า สองจุดเก้า นะครับเสร็จแล้ววิธีที่หนึ่งต่อไปวิธีที่สองเปรียบเทียบกันดูตั้งหารเลยเราก็เอามาตั้งหารเลยนะครับ สิบเจ็ด จุดสี่ อยู่ข้างในหกอยู่ด้านนอก พี่ครับผมไม่อยากยุ่งกับทศนิยม ผมทำแบบเศษส่วนได้ไหมคือเลื่อนไปอันนี้ผมก็เลื่อนเหมือนกัน เผื่อจะมีคนถามแบบนี้นะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับเลื่อนเราก็เลื่อนได้เหมือนกัน ก็แบบนี้เลยเปลี่ยนจาก สิบเจ็ดจุดสี่ เนี่ยเราก็เลื่อนไปเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เลยนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เลื่อนไปแล้วข้างหน้าก็ต้องเปลี่ยนเป็นหกสิบอ้าวเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งใหม่ก็จะเป็นหกสิบหารด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ทำเป็นแล้วแหละเพราะว่าการหารจำนวนเต็มก็ผ่านมาแล้วหกสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับหกสิบมากกว่าสิบเจ็ดเลื่อนไปสามตำแหน่งได้เลยหกสิบเท่าไรได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หก สามสิบแปดเกินนะ ก็จะเป็นหก สองได้หนึ่งร้อยยี่สิบลบกันเหลือห้าสิบสี่ใส่จุดเติมศูนย์ หก เก้า ห้าสิบสี่ หก เก้าได้ห้าร้อยสี่สิบลบกันเหลือศูนย์พอดี วิธีนี้ก็ได้ สองจุดเก้า เหมือนกันซึ่งอ๋อมันต้องได้อยู่แล้วแหละ สองจุดเก้า ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่เป็นทศนิยมทั้งหมดบ้างโจทย์ว่าอย่างนี้นะครับ ศูนย์จุด เจ็ด หกห้า หารด้วย ศูนย์จุดสี่ห้า อ้าวเป็นทศนิยมหมดทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นทศนิยมทั้งคู่หารกันทำยังไงก็ทำเหมือนเดิมอ่าวิธีเศษส่วนก่อนเลยข้างบนก็เลื่อนไปสามเลยเจ็ด หก ห้าเลื่อนไปสามเลยข้างล่างก็ต้องเลื่อนไปสามก็จะกลายเป็น สี่ ห้าไม่พอก็ได้สี่ ห้า ศูนย์นะ จะเขียนลัดมาตรงนี้เลยนะครับคิดไม่ออกหารอะไรดีน่าจะน่าจะเก้านะครับเก้าน่าจะได้เอาเก้าเลยหรือจะเอาห้าก่อนก็ได้นะเอาถ้าเก้าได้ห้าได้ก็สี่สิบห้าก็ต้องได้เอาสี่สิบห้าเลยสี่สิบห้าคูณสิบได้สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าสี่สิบห้าคูณสิบได้สี่ร้อยห้าสิบ สองเท่าก็เป็นยี่สิบเพราะน่าจะเกินนะเอาสักเจ็ดเพราะฉะนั้นสี่สิบห้าคูณสิบเจ็ดนะครับจะได้เจ็ดร้อยหกสิบห้าพอดีนะไปลองทดดูสี่สิบห้าคูณสิบเจ็ดก็จะได้สี่ร้อยหกสิบห้าพอดีเพราะฉะนั้นข้อนี้เสร็จแล้วตอบ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด จากการทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะวันนี้ขอไม่เขียนละเอียดแล้วกัน นะครับ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วแหละหารเก้าก็ได้หารห้าก็ได้อ๋อถ้าหารเก้าก็ได้หารห้าก็ได้ก็แสดงว่าหารเก้าคูณห้าได้ก็คือหารสี่สิบห้าได้อันนี้ก็เลยหารทีเดียวนะครับก็เลยได้สิบเจ็ดส่วนสิบเพราะฉะนั้นตอบ หนึ่งจุดเจ็ด เอาต่อไปถ้าวิธีตั้งหารเราก็มาตั้งกันเราก็เถิบไปสองจุดพยายามทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นตัวด้านในก็เถิบไปสองจุดสี่สิบห้า หนึ่งเป็นสี่สิบห้าลบกันเหลือหนึ่ง เหลือสาม ใส่จุด ดึงห้าลงมา ได้สาม หนึ่ง ห้า สี่สิบห้าคูณอะไรได้สาม หนึ่ง ห้าถ้าสี่สิบห้าคูณสิบได้สี่ร้อยห้าสิบก็คูณเจ็ดนั่นแหละครับเจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดลบกัน เหลือศูนย์ ข้อนี้ก็จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองวิธีทำได้นะครับได้ หนึ่งจุดเจ็ด ทั้งคู่อ้าวจะให้อีกสักตัวอย่างหนึ่งละกัน เอายากๆไปเลยจะเขียนโจทย์ทำตามกันไปเลยก็ได้นะครับ สี่จุด เจ็ดสี่สองสี่ หารด้วย หนึ่งจุดสองสี่แปด วิธีที่หนึ่งทำเป็นเศษส่วนอันนี้ก็เลื่อนไปเลยสี่ครั้งก็เป็นสี่ เจ็ด สี่สองสี่ ส่วนด้วยตัวนี้ก็เลื่อนไปหนึ่ง สอง สาม สี่ เกินก็เติมศูนย์ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สี่ แปด ศูนย์ ทำเป็นอย่างต่ำโอ้ลำบากเลยดูแล้วมันน่าจะแปดได้นะ แปดได้สี่ได้เอาแปดก่อนหรือจะเอาสี่เอาสองก็ได้สี่ได้สองได้แปดก็ต้องได้ หารแปดหารออกมาแล้วนะครับได้ห้า เก้า สอง แปดส่วน หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ดูแล้วน่าจะหารแปดได้อีกข้างบนนะครับหารแปด ได้เจ็ด สี่ หนึ่งข้างล่างหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หารแปด ได้หนึ่ง เก้า ห้าน่าจะหารสามได้นะ หารสามได้อีกนะครับ เท่ากับสอง สี่ เจ็ด ส่วนด้วย หกสิบห้า สอง สี่ เจ็ดส่วนหกสิบห้าทำต่อได้ไหมทำได้นะครับหารสิบสามข้างบนจะได้สิบเก้าข้างล่างจะได้ห้าจากนั้นเลยก็ทำเป็นส่วนสิบได้สามสิบแปดส่วนสิบ เท่ากับ สามจุดแปด วิธีทำให้เป็นเศษส่วนนะก็ดูยุ่งยากพอสมควรข้อนี้เป็นข้อยากนะครับ มีเลขตัวหารที่ ยากๆเยอะแยะเลยเอาแล้ววิธีตั้งหารล่ะได้ไหมเอาก็ลองดูเลยดีกว่าเหมือนจะยุ่งยากมากเลยนะครับการตั้งหารด้านตัวหารนะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สี่ แปด ศูนย์ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันการหารเลขสักห้าหลักนะห้าหลักโอเคเราก็เทียบดูนะสมมุติว่าตรงนี้เป็น หนึ่งหมื่นเนี่ยนะ ตรงนี้ก็สี่หมื่นเนาะถ้าคูณสี่เนี่ย หนึ่งหมื่นคูณสี่ก็จะเป็นสี่หมื่นแต่ดูแล้วเนี่ยเศษที่เกินของ หนึ่งหมื่นเนี่ยมันเยอะถ้าคูณสี่ไปมันต้องเกินนี่แน่นอนเลยนะครับก็เลยได้แค่ คูณสามนะครับคูณสาม สาม ศูนย์ได้สาม ศูนย์ได้ศูนย์ สาม แปด ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง สาม สี่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สามสิบสองเป็นสามสิบหกเป็นสามสิบเจ็ดนะครับลบกันเหลือเท่าไหร่เหลือสี่ สิบสองเอาออกสี่เหลือแปด สิบสามเอาออกสี่เหลือเก้า สิบหกเอาออกเจ็ดเหลือเก้าใส่จุดเติมศูนย์ ก็เหมือนเดิมเราก็ไปดูว่าเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น นะประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าๆอันนี้ก็ เก้าหมื่น กว่าๆถ้าเอาคูณเก้าก็จะได้ เก้าหมื่น แต่มันมีเศษเกินอยู่เนี่ย ก็ไม่ควรจะเอาเก้าพอดีเพราะว่ามันเกินแน่นอน ก็เลยได้ลงที่แปดลองที่แปดก่อนนะครับลองที่แปดก่อนคูณเข้าไปแปด ศูนย์ได้ศูนย์ แปด แปด หกสิบสี่ใส่สี่ทดหก แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสองบวกหกเป็นสามสิบแปดใส่แปดทดสาม แปด สอง สิบหกเป็นสิบเก้า ทดหนึ่ง แปด หนึ่งเป็นแปดเป็นเก้าลบกันได้ศูนย์ข้อนี้ก็ตอบ สามจุดแปด นะครับนี่ก็คือทั้งสองวิธีนะข้อสุดท้ายก็ดูยุ่งยากหน่อยนะครับที่ทำให้ดูนี่ก็อืมยากเหมือนกันแต่ก็ถือเป็นการทบทวนนะครับทบทวนการหารหารยาวนะครับอันนี้หารถึงห้าหลักเลยทีเดียวนะครับก็มีวิธีตามนี้แหละนะครับ อ่าสำหรับเรื่องทศนิยมก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วล่ะการหารทศนิยมนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ให้น้องๆไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม หมั่นฝึกทำแบบฝึกหัดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง รอเนาะรอเปิดเทอม ผอ.ก็รอจะเปิดโรงเรียนมันครับทางรัฐบาลก็ได้เลื่อนไปแล้วเป็นวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับเนื่องจากสถานการณ์โคโรนาไวรัส โควิด สิบเก้า ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนปลอดภัย อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับมีโอกาสก็ไปฉีดวัคซีนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีและได้เจอกันที่โรงเรียนเปิดเทอมในเร็วๆวันนี้เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นสวัสดีครับ